มา ก็ต้องกราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยกันนะครับวันนี้อยู่ผมป๋าศักดิ์นะฮะ วันนี้ก็อยู่ในหน้าเกมของ Caishen Wins นะครับ มาวันนี้มาอยู่ในหน้าเว็บ ที่ผมเล่นอยู่นะครับก็ Victory Pro นะฮะ วันนี้ก็มาอยู่ในอาแปะ วันนี้คอนเทนต์เราง่ายๆฮะ จะซื้อเบ็ดยี่สิบนะท่านผู้ชม ก็เท่ากับว่า รอบละ หนึ่งพัน นะมีทุนมา ห้าเค มาเริ่มกันเลยฮะ ใครสนใจสมัครที่เล่นก็ตามลิงก์ที่ผมแปะไว้ด้านล่างใต้คอมเมนต์เลยนะฮะท่านผู้ชม จัดกันมาได้เลย ไม่รู้ว่าจะแตกได้หรือเปล่านะวันนี้เบ็ดยี่สิบ ซื้อ หนึ่งพัน นะ ส่วนมากเกมนี้แม่งหมุนทีไรลงดำตลอด เพราะว่าเราโลภไง <laughs> โลภโลภไปเอาตัวคูณแล้วก็เอาตัวรอบนะฮะ มา สวย จะคูณยี่สิบได้หรือเปล่า แต่ถ้าไปหมุนเอ่อหมุนรอบฟรีนี่ผมว่าเกลือแน่ จัดเลยไหม มาสิบรอบประเดิมเลย ไม่อยากเสี่ยงอ่ะท่านผู้ชม ได้แค่นี้ก็ถือว่าสุดแล้วนะ ยังไม่เคยได้เลยแปะนอนอ่ะ ถ้าคูณยี่สิบแปะนอนมาเนี่ยสุดจัดนะ อย่าลืมเข้ามาสมัครอยู่ในกลุ่มก็ได้นะท่านผู้ชม เรื่องรางวัลผมกำลังให้ลูกน้อง แอดมินกำลังตรวจสอบ แล้วก็จะโอนให้นะ บางคนถามย้ำอยู่อยู่ประจำนะ กำลังให้แอดมินนะฮะประสานเรื่องแล้วก็ทำการจะโอนให้นะฮะแต่ว่า มันจะยังไงไม่รู้อ่ะเดี๋ยวให้มันให้มันโอนให้แล้วกันนะท่านผู้ชม ผมกำลังประสานให้อยู่นะครับเพราะว่าส่วนมากผมไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเพจ สักเท่าไหร่นะก็ให้แอดมินมันควบคุม ก็ที่หลักๆตอนนี้ก็ที่จะให้รางวัลก็มี ไม่ถึงสิบคนนะที่ตรวจสอบดูนะฮะแอดมินแจ้งมา มาโอเคกำไรเยอะครับ ซื้อ หนึ่งพัน นะท่านผู้ชมกำไรมาหนึ่งได้ สองพัน สองพันหนึ่ง ก็ ยังไงดีอ่ะไปต่อเลยไหมวัดใจเลย อีกสักไม้ดีไหมท่านผู้ชม เอากำไรมาเล่นหน่อย จะรอดหรือเปล่า อย่างต่ำๆก็ ให้มันแตะถึงหมื่นก็ยังดีนะนะ เฮ้ยอย่าลงดำนะเว้ย สวยฮะ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามในช่องให้ด้วยละกันนะครับ ใครอยากให้เล่นเกมอะไรขอกันมาได้ท่านผู้ชมผมจะเล่นให้อยู่แล้วนะครับ เรื่องรางวัลไม่ต้องถามนะผมบอกแล้วนะครับว่ากำลังให้แอดมินทำการทำเรื่องให้อยู่ แจกอยู่แล้วฮะไม่ต้องกลัว ก็เดี๋ยวผมจะไปย้ำแอดมินอีกทีนึงนะครับนะครับ ก็เวลาเล่นวันนี้ก็ บ่ายสามนะ มา สิบหก สิบเอ็ดรอบนะครับ คูณสิบหก จะแตกหรือเปล่าเนี่ยกำไรมาเล่นนะ ว่าทุนลงมา ห้าพัน เมื่อกี้ได้กำไร หนึ่งพัน ก็เอามาเสริมทับทุนต่อครับทุกผู้ชม สูตรนี้จะเข้าหรือเปล่าฮะ สวย เอาละฮะ ตอนนี้ได้ทุนคืนนะท่านผู้ชม ซื้อ หนึ่งพัน มา ทุนคืนแล้วที่เหลือกำไร แปด รอบสุดท้าย จะมี free game ใน free game หรือเปล่านะ อ่า สวย มาดีประทัด โอ้โห ดอกนี้สวยครับ แจ่มแจ่มไปเลยพี่ สวย ป่งปง แจ่มสีมณีแจ้ง โอ้โห ประทัด แถวสามไม่มีนะ ไม่เป็นไร ก็ยังได้กำไรอยู่ เก้าร้อย มา ขึ้น เจ็ดพันสี่ นะผู้ชม สวย จังหวะนี้ โอ้โห ประทัดมาแบบนี้ฮะ ไหลๆนะผู้ชม โอ้โห ได้ถุงเงินถุงทองอีก โอ้โห มา ไหลไปดิ เจ็ดหกแปด โอ้โห เกือบได้ฟรีเกมว่ะ เชี่ยขึ้นมา เก้าพัน แล้วท่านผู้ชม ขึ้นมา เก้าพัน แล้วครับ จะแตะหมื่นหรือเปล่า เฮ้ย รอบสุดท้ายท้ายสุด ขออือ ขอถึงหมื่นละกันนะ สวยงาม แจ่มสีมณีแจ้ง หนึ่งหมื่น มีหนึ่งหมื่นฮะ มาแล้วฮะ สวยนะผู้ชม โอ้ <laughs> โอเค โอ้โห เข้าดีจัดวันนี้นะผู้ชม พี จี โอ้โห ในหน้านะเว็บ Victory Pro นะ เอาละว่า เอาละว่า มา โอเค พอเลิกเลยแล้วกันนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ ทำทุนมาปั้นมาถึง หนึ่งหมื่น ได้แล้วนะฮะท่านผู้ชม ก็ถือว่าแตกดีพอสมควรนะ เบ็ดแค่ยี่สิบ โอเคฮะ ใครอยากให้เล่นเกมอะไรก็ขอกันมาได้ ส่วนรางวัลเดี๋ยวให้แอดมินจัดการให้นะ ฟังคลิปให้จบแล้วก็ค่อยมาถามนะฮะ โอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีนะครับ